ในที่สุดเจ้าตัวกาโร่ร่างสองก็ตกมาเป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา Review ตัวละครตัวนี้กันแบบเต็มๆกันอีกสักหนึ่งรอบว่าการโจมตีของเขาจะเป็นยังไงและโหดหรือไม่ อีกทั้งภายในคลิปวิดีโอนี้ยังจะมีโค้ดใหม่ๆมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านที่รับชมกันด้วยนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมการ Review เจ้าตัวกาโร่ร่างสองแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man Road to Hero สองจุดศูนย์ และก็อย่างที่ทราบกันดีเลยนะครับว่าเกม Road to Hero สองจุดศูนย์ เขาได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่ ซึ่งตัวละครใหม่ตัวนี้ก็น่าจะมีคนตั้งหน้าตั้งตารอกันมานานอยู่มากๆเลยนะว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าเกม The Strongest สุดท้ายและท้ายที่สุดตัวละครใหม่กาโร่ร่างสองตัวนี้มันก็ยังไม่เข้าใน The Strongest สักทีแต่ Road to Hero เขาได้เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียด skill ของตัวละครตัวนี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ Review รายละเอียด skill ได้นะครับลิงก์รับชมคลิปนี้จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปแต่ถ้าใครที่ไม่อยากจะย้อนดูคลิปนั้นก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนื่องจากคลิปนี้เราจะมา
Okay.
Review การต่อสู้ของเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงหรือร่างที่สองตัวนี้ด้วยนะอย่างแรกก็มาดูรายละเอียดกันแบบคร่าวๆรวดเร็วกันไปก่อนเลยละกันสำหรับการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะโจมตีใส่ศัตรูแถวหน้าซึ่ง damage ที่มันจะทำได้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพไปเป็นเลเวลห้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน skill เสริมของการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันสามารถทำการโจมตีน็อกดาวน์ใส่ศัตรูได้แล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการไล่โจมตีสวนกลับตัวศัตรูที่เป็นน็อกดาวน์ damage ที่มันจะไล่โจมตีกลับไปจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากตัวละครกาโร่มันอยู่ในโหมดของ Berserk หรือว่าโหมดบ้าคลั่งเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มเติมขึ้นไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนคำว่าน็อกดาวน์ถ้าแปลเป็นไทยก็คือสถานะล้มลงนั่นเองต่อมาจะเป็น
Okay.
ultimate skill Berserk Combo สำหรับ skill นี้มันก็จะทำการ ulti combo ใส่ศัตรู damage ที่มันจะทำได้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพไปเป็นเลเวลสามเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill สุดท้ายจะเป็น ultimate Berserk นะครับเป็น skill เสริมของ ulti หากเจ้าตัวกาโร่ร่างสองมันทำการสะสมเรื่องเกี่ยวกับการลดเลือดหรือว่าตัวละครของมันขาดทุนไป
Okay.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี เนี่ยตัวละครตัวนี้มันก็จะเข้าสู่โหมด Berserk หรือว่าโหมดบ้าคลั่งจำนวนสองรอบระหว่างที่มันอยู่ในโหมด Berserk damage ของตัวละครของเขาจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความสามารถของ Berserk เนี่ยมันก็จะถูกกระตุ้นนะครับเพื่อให้มัน reset เร็วขึ้นนั่นก็คือ skill ultimate ของเขานั่นเองส่วนการเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถสะสมหรือทับกันได้สูงสุด หก ครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับโดยรวมเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยตัวละครตัวนี้มันก็มี skill ที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูการโจมตีของเจ้าตัวกาโร่ร่างที่สองกันเลยดีกว่าว่ารายละเอียดการโจมตีของมันจะเก่งเหมือนที่
Okay.
skill มันได้กล่าวไว้หรือไม่นะการโจมตีปกติของเจ้าตัวกาโร่ก็จะออกแบบมาเป็นแบบนี้เลยฮะ พุ่งไปโจมตีแถวหน้านะครับหนึ่งตัวละครหากฝั่งศัตรูมันทำการล้มลงเนี่ยมันก็จะมีการ combo สวนกลับไปอีกหนึ่งรอบรู้สึกว่าตานี้จะไม่ไหวนะครับทีมผมเอามาน้อยเกินก็น่าจะจบกันไปสรุปเรามา Review skill กาโร่หรือว่าเรามา Review การตายของมันวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอจัดตัวแทงๆมาอยู่หน้าสักนิดนึงละกันนะสักสองตัวอ่ะเอาจักรพรรดิเด็กมาอีกหนึ่งตัวส่วนกาโร่ไว้หลังๆเลยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมปั้นมาแค่เลเวลหนึ่งร้อยเท่านั้นเองตานี้เราจะมี ulti ให้ได้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวกาโร่ก็เดี๋ยวผมกดใช้ไปเลยละกันนะจัดมาครับนี่เลยฮะ Berserk combo พุ่งเข้าไปโจมตีจึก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 แล้วก็ปัดแบบนี้ครับผมโอ้โห พื้นแตกกระจายเลยนะคุณผู้ชมส่วนการเข้าสู่โหมด Berserk เนี่ยมันยังไม่เข้านะเนื่องจากเลือดของมันเนี่ยยังไม่ได้โดนขาดทุนหรือว่ามันยังไม่ได้ลดนั่นเองยิ่งถ้าเลือดมันลดลงเรื่อยๆเนี่ยจนถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่าลดไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวละครของเขาก็จะเข้าสู่โหมด Berserk แล้วก็จังหวะนี้โดนบอลทองโจมตีมา ulti บอลทองเข้ามาอีกหนึ่งทียังไงเลือดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังโอ้โหมีการเด้งเลือดมาด้วยนะเมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะติดสถานะ Berserk มาด้วยนะความสามารถของสถานะนี้เนี่ยเท่าที่ผมแปลมามันบอกว่าการโจมตีของเป้าหมายด้วยการจ้องมองจะถูกเพิ่มขึ้นก่อนสถานะนี้จะถูกลบออกไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นสถานะของตัวละครของเราหรือตัวละครของฝั่งตรงข้ามนะแต่มันขึ้นว่า Berserk อ่ะมันก็น่าจะเป็นของฝั่งเรานั่นเองเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนเจ้าตัวบอลทองโจมตีซึ่งเลือดเนี่ยมันก็ลดไปเยอะอยู่พอสมควรนะสถานะมันเลยผุดขึ้นมาแล้วก็จังหวะนี้โดนโจมตีมาเลือดเหลือครึ่งหลอดเข้าสู่โหมด Berserk หรือยังเอ่ยอ้าวโดนโจมตีมาหนึ่งทีหายไปเลยฮะโอ้ถ้าเมื่อกี้เจ้าตัวน่านฟ้ามันตีไม่ตายนี่ผมอาจจะได้เห็นร่างโกรธแล้วนะบางทีต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการ Review เกม Road to Hero เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้ยากมากๆเนื่องจากการใช้ skill ต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบ auto นะเพราะฉะนั้นบางที skill อาจจะเห็นได้ยากนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ulti ของเจ้าตัวกาโร่กันอีกสักหนึ่งรอบจัดไปครับผม Berserk combo ฮะจ้วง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 แล้วก็ตบลงพื้นอีกหนึ่งทีให้พื้นแตกนะต่อมาก็เป็นไรโน่ครับผมเพิ่มโลไปหนึ่งทีแล้วก็ดวงร่างสองแปลงร่างไปเลยจังหวะนี้เข้าไปต่อยอีกหนึ่งรอบฮะแล้วกาโร่เข้าไปซ้ำอีกหนึ่งดอกแล้วก็โจมตีไปอีกหนึ่งทีอ่ะซัดกันไปอีกสองทีครับผมจังหวะนี้ตอนนี้ก็ใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่กาโร่ร่างสองผมมันจะเปลี่ยนเป็น Berserk นะผมว่าตัวละครของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนร่างนะภายในเกมแค่อาจจะมีสถานะที่เพิ่ม damage เข้ามานั่นเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโดนโจมตีมาเห็นไหมเลือดเด้งขึ้นมาเกือบเต็มหลอดนะแล้วก็สถานะ Berserk ก็จะผุดขึ้นมาเป็นจำนวนสองรอบอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็โดนสไมแมนเข้ามาโจมตี ulti ทีเอ้าหายเลยเหรอทำไมบางขนาดนั้นละกาโร่โอ้โห บางเกินครับคุณผู้ชมมาด่านนี้กาโร่น่าจะยืนไหวอยู่นะตอนที่มันแบบเก็บ stat ได้เมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยเห็นมันจะได้ใช้ไอ้นี่เลยนะไอ้อะไรนะเออเขาเรียกว่า damage แบบบ้าคลั่งนะครับอันนี้ก็จัดกันไปก่อนหนึ่งทีครับผมเคาะไป damage อยู่ที่ เก้าพันสองร้อย เองอย่างว่าตัวละครผมปั้นมาแค่เลเวลหนึ่งร้อยอุปกรณ์ก็ไม่ได้ใส่เลยนะด้วงเข้ามาเสริมอีกหนึ่งดอกแล้วสวนเข้าไปอีกหนึ่งทีโซนิกเตะเข้ามาอีกหนึ่งดอกแล้วก็สวนดาบเข้ามาอีกสามทีฮะกาโร่เข้าไปจิ้มหนึ่งดอกโอ้โห ultimate ยังไม่เกิดขึ้นอีกสำหรับกาโร่ร่างสองของเราฝั่งตรงข้ามก็เพิ่ม buff โล่ให้กับเพื่อนในทีมทั้งทีมนะฝั่งตรงข้ามมาปาดไปหนึ่งที เลือดกาโร่ลดมาครึ่งหลอดและติดสถานะไอ berserk ด้วยนะซึ่ง damage มันก็จะแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูจะได้ใช้ ulti ไหมเนี่ยเอาลืมกดนะครับเมื่อกี้อ่ะมาแล้วฮะ berserk combo ยังไงดีจังหวะนี้จับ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 ปั๊บเข้าไปหนึ่งหมื่นสองพันโอ้ถือว่าแรงกว่าเดิมนะปกติเท่าที่ผมทำได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆนะครับสำหรับ ultimate ของเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงนั่นเองโอเคแล้วยังไงเอ่ยหลอด <laughs> โอ้เกลียดเสียงไอ้เจ้าตัว Police Prisoner เวลามัน ulti อ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนกับ The Strongest นะอันนี้มันร้องแบบยายอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> หาเอาเรื่องฮะผมว่าจากที่เราดูมาทั้งหมดเจ้าตัวละครตัวนี้มันก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรเลยนะซึ่งเวลามันโจมตีปกติมันก็ตีเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจังหวะที่มันเข้าไปไล่โจมตีซ้ำเนี่ยมันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมันไม่ได้โจมตีหมู่คุณผู้ชมส่วน ultimate ตอนแรกผมคิดว่ามันจะโจมตีหมู่นะสรุปตีแค่ตัวเดียวฮะเป็นการ combo จ้วงแทงด้วย damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากฝั่งศัตรูยิ่งเลือดน้อยหรือว่าฝั่งเราเลือดน้อยก็ตามเนี่ย damage มันก็น่าจะแรงยิ่งขึ้นส่วนไอ ultimate berserk เนี่ยมันก็จะติดสถานะจำนวนแค่สองรอบเท่านั้นเองผมนึกว่าเวลามันติดสถานะแล้วตัวละครมันจะแบบกลายร่างเป็นแบบโหมดบ้าคลั่งเหมือนกับเจ้าตัวด้วงร่างสองที่ไหนได้แค่มี stat รูปหมาป่าอยู่บนหัวเท่านั้นเองแล้วก็ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นจบไม่มีอะไรหวือหวาเลยบอกตรงๆโคตรน่าเสียดายเลยฮะสำหรับกาโร่ร่างสองในเกม Road to Hero สองจุดศูนย์ ก็สำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวกาโร่ร่างสองก็มาเปิดได้ในกาชานะหรือถ้าจะให้ดีก็มาเล่นในกิจกรรมลูกแก้วสีม่วงต้องผ่านด่านห้าขึ้นไปก่อนถึงจะเปิดอีเวนต์นี้ได้นะสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการจะรับมาได้ทั้งหมดหนึ่งตัวเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้เหรียญ chicken หรือเหรียญไก่เนี่ยในการสุ่มโอกาสที่เราจะได้เจ้าตัวกาโร่มาเลยหนึ่งตัวเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเศษกาโร่ร่างสองก็จะมีตั้งแต่หนึ่งเศษสองเศษแล้วก็ห้าเศษสูงสุดหากเราทำการรวบรวมเศษจนครบหกสิบเศษเราก็สามารถรวบรวมเศษอันนั้นเนี่ยได้ตัวละครกาโร่ร่างสองหนึ่งตัวและอีกอันนึงถ้าเราเปิดไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีลูกแก้วสีม่วงตรงนี้ด้วยนะสามารถนำมาแลกเศษของกาโร่ตรงนี้ได้นะครับก็ใครที่อยากได้เจ้าตัวกาโร่แบบง่ายๆเนี่ยแนะนำมาเล่นในกิจกรรมลูกแก้วสีม่วงจะดีที่สุดแล้วก็ถ้าอยากจะให้ตัวละครตัวนี้มันเก่งๆเนี่ยควรอัพไปเป็นสักกรอบทองขึ้นไปก็น่าจะดีเพราะตอนนี้ผมอัพมาได้แค่กรอบม่วงธรรมดาเลเวลหนึ่งร้อยเอง
Okay.
damage มันก็ไม่ได้จัดจ้านอะไรเลยนะถ้าให้เทียบกับโซนิกร่างหนึ่งที่มีเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบอันนี้คือแบบ damage แม่งแรงจัดจ้านมากๆอย่างว่าล่ะเกมเกมนี้สายฟรีมันเล่นง่ายแต่ต้องมีตัวละครซ้ำๆกันเยอะๆถึงจะโหดนะสำหรับตัวละครตัวนั้นๆส่วนโค้ดของรางวัลหรือโค้ดเพชรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็รวมไปถึงในแฟนเพจของเขาเนี่ยก็จะมีการแจกโค้ดของรางวัลใหม่ๆแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะยังไงก็ลองเข้าไปกดติดตามแฟนเพจของเขาดูแล้วกันก็สำหรับสุดท้ายในวันนี้ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่มีรายละเอียดข้อมูลอะไรอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยหากว่าผมว่างหรือมีเวลาจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจพร้อมกับตอบคอมเมนต์กลับให้นะยังไงก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง
Okay.
กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน